สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ
ข่าวดีครับได้งานเพิ่มมาครับประมาณสาม
พบกับผม แซม วิ่งครับ นี่ฮะ อยู่เฉยๆงานก็มาครับยังไม่ได้ย้ายเลยครับ เฮียซาบอกว่ามีงาน อีกสามสิบกว่าเที่ยว นี่ฮะ เอาลงมาเลย ให้ โอ้ได้อยู่เฉยๆครับยังไม่ได้เอาแมคโครออกไปไหนเลยครับงานมาแล้ว เฮ้ยโอ้ยพี่บอม โน <laughs> ตกใจ <laughs> เนี่ย น้องแซกน้องแซก เอ๋ <laughs> เจ้า ตอนแรกว่าจะย้ายแมคโครออกแล้วครับ แต่ ยังมีงานต่อครับ มาเรื่อยๆเลย ดีแล้วครับที่ไม่ขาด เนี่ย บ่อนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง สักพักก็จะได้วนออกครับวนอ้อมบ่อแล้วก็ออก <laughs> มันใหญ่เกินมันลึกเกิน นี่ก็ขึ้นตรงได้ครับตรงได้ตรง เนี่ยก็จะเป็นดินทรายแบบก้อนๆครับทุกคน
คือจะพาไปคิวไทยครับ เดี๋ยววิ่งมาดูดูด้วยครับพอถ่าย
ไปแล้วครับ พี่ลิ้วอ่ะ
ครับคิวไทยครับ
พี่ลิ้วดิ มาแล้วครับ ตัดรถมาแล้ว โอ้นี่ครับ โซเฟอร์รถไถ มาแต่ไหนพี่ต้า มาแต่ไหน โอ้ ยกล้อให้ดูหน่อยวะคันนี้น่ะ ฮะ ยกล้อรถไถให้ดูหน่อย <laughs> นี่ครับขี่รถไถมาเล่นครับ ไม่มีอะไรทำครับ ทำอะไรนี่ เขาตั้งฐานบอก ไปไหนไปไทยต่อบอก ไทยต่อนี้ ไปดัน อ๋อไปดันแล้วครับ โอ้ สองคันเลยครับมาสองคันเลย ไปแล้วครับ เนี่ย เสียรุย จะไปเอาดินตรงไหนหนู เขาจะไปเอาดินอยู่ไหนครับ เฮีย เขาลงตรงไหนครับ
ฮะ
เขาลงตรงไหนครับ
ใคร
เนี่ยเขาลงตรงไหนครับ
ข้างรุ่งอรุณ
ข้างลุงอรุณ
ครับ
อ๋อเฮียเป็นนายหน้าใช่ไหมเนี่ย
ตะลิม
อ๋อแต่เฮียเป็นนายหน้า
เห็นเขาคุยฟังว่าลงอยู่ข้างรุ่งข้างรุ่งอรุณ
เออลุงอรุณ
ครับไปเรื่อยๆ
อ๋อโอเคครับ ลุงอรุณรีสอร์ท โอ้สูงจังเลย ตกไปคอหักตายนะ เนี่ย เอาขึ้นมาก่อน ทำไมมันช่างเดินยากเหลือเกินพ่อ เอาตรงนี้เลยครับ เอาดินตรงนี้เลย กั้นไว้ก่อนครับ ไม่ให้รถไหลครับ ครับ เฮียรุยครับ นี่ฮะ โอ้ตรงนี้ดินสวยครับนี่มีลูกรังผสมด้วยนิดๆ
จะเล่นจะเล่นเฮียสานูเตอร์
โอ้ตะเลมมาแล้วครับโอ้นู่นนู่นนู่นมาจากไหนเล่มสวัสดีครับสวัสดีครับ ตะเล่มสวัสดีครับ โอ้ มาแล้วครับนายหน้าหางานครับ โอ้ปลาเล็ม โอ้ตะเล็ม
เออรุ่งรุ่งรีสอร์ทเนอะมุอยู่เลยกันเย็นสอง
ตรงตรงไหนตะเลิดไปไหม
ตามแยกมันได้ไปแต่เริ่มได้ไปโคตรเหยยังไม่เสร็จ มามาสักสิบเที่ยวครับ
อย่าให้จะตุงหมดนะ
สิบเที่ยว เฮ้ยสิบเที่ยว
เหลือไว้ให้มังเนี่ย
เหลือเหลือเหลือ
เหลือไว้ให้มังงาน
แต่เหลือไม่เยอะเหมือนกันเลย เอาเดี๋ยวใครเบิกเองเบิกขึ้นมาเลยก็ได้เด้อ
เอาตรงเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันถึงเกี่ยวเข้าไป
นี่สามแยกนั่นเลยมุมนั่นเลยแต่จะรุ่งอรุณนั่นเนี่ยนี่ของใครนะของแถวทางด้านเนี้ย
อ๋อ อ๋อที่ตะเล็มพาไปลงใช่ไหม
ทางที่ตะวันตก เออเคยพาไปลงที่หนึ่งเนาะกำแพงหนึ่งนะ
เออ เออครับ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 
อยู่ที่ที่เลนใหม่นี่เลย
ครับผม
เด้อ
โอ้กี่เที่ยวตะเล็ม
เองก็เบิกเลยเด้อไม่รู้ไม่รู้เลย
ผมไม่รู้ น่าจะหลายเที่ยวครับ
เฮ้ยไปโคตรเฮ้ย
ครับผม
ไปโคตรพระเนี่ยกัน
มาแพ้อยู่นะ
เด้นู่นนู่นที่เราเยอะ บัตรเดี๋ยว
เนี่ยตะเล็มหางานให้ครับ ไม่รู้ว่ากี่เที่ยวครับตรงนั้น
เรื่องที่ซิว ได้ว่าช่วยช่วยระยายตอนหมดได้
พี่ไอ้สู้ไตร
ยายขึ้น
โอ้ใส่เยอะมากเลย
เล็กยายอีเลยวิ่งเลยเล่นเล่นรู้ด้วย
ว้า เรียนเรียนเลย
เรียบร้อย
เรื่อยร้อย
โอ้ยตะวันปิ้งอย่างนี้เลย
มาวันไหน
อู้ อู้
เพื่อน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 ได้เลย ฮะ ครับเฮ้ยเอาที่เล่นหน่อย มันจะตกแล้วที่เล่นหรอกตามแยกโยนรีสอร์ทรุ่งรุ่น วัดโยรุ่งรุ่นนะลูกคะแนนนะ
เมียมาตาติเต้
เอ๊ นี่ทางว่าเซฟเราเรียกว่าเซฟบอลรู้โอ้ยเรา
ขับขับไปขับไปเดี๋ยวเขาปรึกษาหกล้อไม่ต้องมายุ่งหรอกขับไป
น่าจะทาย สามเจ็ด
เขาบอกหรอก
ทำงานทำงาน ต้องไปก่อน
ยางกระบาลเป็นหกล้อจะไปขับไปลงกับเขา
เออเต็มเลยได้ใช่ไหม
ครับผม
สามสี่สิบเที่ยวแล้วตรงไหนอีก เวลามาเห็นหน้าหน้าเฮียบอกว่าไม่มีแล้วแต่ตอนคุยโทรศัพท์บอกสามสี่สิบเที่ยว ไม่เห็นเลยเฮียเอาอะไรยัดใส่กระเป๋าแกไปเมื่อกี้เลย
มาแล้วครับริวกดยับ นี่ฮะ ไปมายาวๆเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้เฮียสานี่ เฮียสาเดินถ่ายอย่างเดียวเลยนะครับเฮียสานี่ เป็นเท่าแก่เหมือนไม่ใช่เท่าแก่ครับเป็นยูทูบเบอร์ไปแล้วครับช่วงนี้ <laughs> เรื่องงานนี่ไม่สนใจครับ สนยังสนใจอยู่ไหมงานเนี่ย
สนใจครับสนใจ
เดี๋ยวแต่แต่เรื่องนี้งานหลักใช่ไหม
ได้งานหลัก
อ๋ออันนี้งานหลัก
ครับ
<laughs> งานหลักของเฮียครับ ไองานนะ
ถ่าย YouTube อยู่ข้างแซมวิ่งก็ชวนคุยนี่แหละ เนี่ย เขาดู YouTube เขาจะรู้เรื่องกันหรือเปล่า
<laughs>
เขาคุยกันข้างๆ
ไอไองานหกล้อนี่มันเป็นงานอดิเรกใช่ไหมเฮีย
ครับครับงานอดิเรก
อ๋อ <laughs> อันนี้งานหลัก
ครับ
อ๋ออันนี้งานหลักครับ โอ้
ครับ
<laughs> คุยกับเฮียสาเสร็จแล้วครับนี่ฮะเดี๋ยวกดยับมาก่อนเลย โอ้ ร้อนครับ เนี่ยตรงนี้มีแต่หิน หิน ลูกรังครับเป็นลูกรัง ตรงนี้ แจ่มแมวเลยครับได้ลูกรังด้วย อือ ผมดินเหนียวนิดๆ นี่จะลองให้เสมอน้ำกันครับแล้วก็ลงขุดไปอีก อือ อยากเห็นสภาพตอนลึกๆว่ามันจะลึกได้แค่ไหนครับทุกคน ไปแล้วครับเดี๋ยวกดยับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ